หัวใจสดใส ปีใหม่มาแล้ว ป้อแก้วแม่แก้ว สุขใจแต๊หนา ประเปณีเหนือ เริ่มเดือนเมษา ปีใหม่ล้านนา สืบมาแต่ก่อน ญาติมาปะกัน ม่วนงันแต๊หนา ป้อเฒ่าแม่เฒ่ายินดี ปีใหม่ล้านนา สืบมาแต่ก่อน คนเฒ่าไขจี้ สิบสาม เมษา เริ่มวันสงขาล่องเจ้า เฮามาปะกัน แผ่นดินเมืองเหนือ งดงามกู้หน้า ของเก่าล้านนา สืบไว้จารึก มันน่าภูมิใจ สืบทอดกันไว้ ฮื้อได้แผ่กว้าง สิบสี่ เมษา นั้นเป็นวันเนา กำอู้กำจ๋า หมู่เฮา นั้นมันอ่อนหวาน เป็นมาตั้งโบราณ ลูกหลานจาวบ้าน นับถือมาแต่นาน สิบห้า เมษา หมู่เฮาเข้าวัดเข้าวา ได้มาทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำ เสร็จจากทำบุญไปน้อมไหว้คนเฒ่า กราบขอขมาเจ้า จิตใจผ่องใส สุขใจแต๊หนา หมู่เฮาจาวบ้าน สิบหก เมษา งามดีนักหนา หมู่เฮาทั้งหลาย ปูนกำบุญจุน ตามหิตห้อยล้านนา ของเฮาตางเหนือ ถือเป็นวันดีของเฮา แผ่นดินล้านนา งดงามกู้หน้า ของเก่าโบราณ ขอฝากทุกท่านได้โปรดค้ำจุนสนับสนุน ลูกหลานเดินตามเป็นอย่าง เป็นเยี่ยงเกื้อกูลเอาไว้ ลูกหลานจะได้สืบต่อไปเอ่ย บ่ฮื้อสูญหายฮักษาฮื้อได้ ลูกหลานจะได้สืบเจื้อ ศิลปะเมืองเหนือ อู้ค่าวอู้เครือ เสียงจ้อยเสียงซอ ละอ่อนอายุน้อยบ่ค่อยสนใจฟัง เจิญอนุรักษ์ไว้นาน ขอบคุณเจ้า